Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุพายุหมุนอย่างรุนแรงพร้อมลมฝนตกกระหน่ำอย่างหนักนานนับชั่วโมงส่งผลทำให้โกดังเก็บพืชผลทางการเกษตรขนาดใหญ่ สี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรของบริษัทเรืองพลัสจำกัดตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ สี่ บ้านวังสงวนตำบลบ่อไทยอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ได้รับความเสียหายอย่างหนักโครงเหล็กล้มลงมาทับรถตักขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งคันเครื่องยนต์ดัดแปลงสีข้าวจำนวนหนึ่งเครื่องรถบรรทุกหกล้อหนึ่งคันและรถไถอีกหนึ่งคันเบื้องต้นพบว่าได้รับความเสียหายคิดเป็นมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทนอกจากนั้นแรงลมพายุหมุนยังได้ยกเอาโครงเหล็กหลังคาโกดังปลิวไปทับบ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ สี่ บ้านเลขที่ เก้า หมู่ สี่ และบ้านไม่มีเลขที่รวมทั้งหมด สาม หลังได้รับความเสียหายไปตามๆกันซึ่งจากการสอบถามนายอำไพดาพันธ์อายุ หกสิบ ปีเล่าให้ฟังว่าขณะเกิดเหตุตนอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด พร้อมด้วยภรรยาหลานชายวัย แปด ขวบและหลานสาววัย หก ขวบช่วงเวลาดังกล่าวมีลมพายุหมุนพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนฝาโกดังปลิวว่อนตามด้วยฝนตกหนักและด้วยความแรงของพายุได้หอบเอาโครงเหล็กหลังคาโกดังปลิวข้ามมาเฉียดตัวบ้านไปนิดเดียวโดยทับเข้าที่บริเวณด้านหน้าบ้านและทับรถเก๋งยี่ห้อ Ford Focus หมายเลขทะเบียนกไก่จอจาน สองสี่แปดสอง ลพบุรีฝากระโปรงยุบกระจกแตกและทับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างอีกหนึ่งคันโชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวเบื้องต้นเจ้าที่ทหารกองรักษาความสงบที่สองกรมทหารม้าที่สามกองพันทหารม้าที่สิบสามกองพลทหารม้าที่หนึ่งพร้อมด้วยเจ้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหนองไผ่เจ้าที่เทศบาลตำบลหนองไผ่เจ้าที่การไฟฟ้าหนองไผ่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าตรวจสอบความเสียหายและอำนวยความสะดวกโดยจะดำเนินการนำโครงเหล็กหลังคาออกจากถนนเข้าสู่หมู่บ้านหนองขมิ้นเพื่อเปิดเส้นทางให้ชาวบ้านสัญจรไปมาได้ชั่วคราวแต่การทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งขณะรายงานข่าวเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งทำงานอย่างหนักคาดว่าจะใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง